ตอนที่ 666 สนามรังนก ในขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม บนโลกออนไลน์มีผู้คนมากมายพูดคุยกันเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของเซี่ยเนย ตอนนี้กำลังจะจบลงแล้ว น่าเสียดายที่ฉันไปไม่ได้ กดบัตรไม่ทัน ครั้งหน้าเซี่ยเนยจัดคอนเสิร์ตฉันจะต้องกดบัตรให้ได้เลย ถ้าไม่ได้จริงๆก็ซื้อบัตรอัพ แฟนคลับที่ได้ดูสดโชคดีมาก ไม่รู้ว่าเซี่ยเนยจะร้องเพลงอะไรในคอนเสิร์ต ในนั้นต้องมันหยดแน่ๆ เมื่อกี้ด้านนอกมีคนไลฟ์สด บอกว่าเสียงในนั้นดังจนตกใจ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว พูดคุยกันไปเรื่อยๆจู่ๆทุกคนก็เห็นข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ซึ่งคนหมดสติในคอนเสิร์ตเด้งขึ้นมา นี่มันอะไรกัน ชาวเน็ตตกตะลึงหลังจากนั้นต่างคนต่างอ้าปากค้าง ภาพประกอบจากที่เกิดเหตุสามารถมองออกว่าที่นั่นคือด้านนอกสนามรังนกจินโจว วงล้อมถูกเปิดออกมีตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนับไม่ถ้วนรักษาความสงบอยู่ภายใน ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของฝูงชน แพทย์ถูกส่งออกไปเป็นจำนวนมากเช่นกัน คนที่ไม่รู้อาจคิดว่าเกิดเรื่องเลวร้ายที่นั่นก็ได้ เมื่ออ่านต้นสายปลายเหตุในข่าวแล้ว ชาวเน็ตจึงตกตะลึงไปทันใด เกิดอะไรขึ้น ผู้ชมเป็นลม มีคนเข้ามาโพสต์ในทันที เรื่องนี้ไม่น่านะครั้งก่อนฉันไปคอนเสิร์ตเฟยหยาง ในนั้นมีคนเป็นลม2 คนแต่ทีมแพทย์ที่ประจำอยู่ในคอนเสิร์ตก็พอแล้ว เกิดอะไรขึ้นในคอนเสิร์ตของเซี่ยเนย ยังไงก็ไม่เห็นต้องใช้แพทย์มากมายขนาดนี้ คอนเสิร์ตของพ่อเพนเงยไม่มีทีมแพทย์หรือ อีกคนหนึ่งกล่าวว่าดูเหมือนจะมีโรงพยาบาลโดยรอบส่งคนมาด้วย ดูจากสเกลแล้วฉันสงสัยว่าจะมีจำนวนคนเป็นลมไม่น้อย ดูคอนเสิร์ตยังไงให้เป็นลมได้ เพราะร้องอย่างเมามันเกินไปจนขาดออกซิเจน ไม่ใช่ขาดออกซิเจนนั่นคือภาวะเลือดเป็นด่างจากระบบหายใจ ปอดมีการระบายอากาศบ่อยเกินไป และภาวะขาดออกซิเจนเป็นเพียงสาเหตุหนึ่งเท่านั้น คอนเสิร์ตทุกวันนี้มันบ้าขนาดนี้เชียวหรือ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว จาก1กลายเป็น10จาก10กลายเป็น100ข่าวนี้แพร่สะพัดไปบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วแบบเรียลไทม์จนผู้คนตกตะลึงมากขึ้นเรื่อยๆ ความวุ่นวายในครั้งนี้ใหญ่จริงๆ ไม่เคยมีความวุ่นวายครั้งใดที่ใหญ่เช่นนี้มาก่อน ด้านนอกสนามรังนก ในที่สุดผู้กำกับคอนเสิร์ตก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ไมโครโฟนมากมายของนักข่าวแทบกระแทกปากของเขา ด้านนอกโกลาหลเหลือเกิน ทางผู้จัดคอนเสิร์ตจำเป็นต้องออกมาอธิบาย และปลอบให้นักข่าวเหล่านี้สงบลง ไม่เช่นนั้นอาจเกิดการรายงานข่าวแปลกๆ บนโลกออนไลน์ได้ ขออภัยด้วยครับ ผู้ช่วยผู้กำกับปาดเหงื่อทำให้ทุกคนกังวลแล้วครับ เนื่องจากคอนเสิร์ตของอาจารย์เซี่ยแนงเมามันเกินไป จนผู้ชมตื่นเต้นมากหลายคนจึงเกิดภาวะเลือดเป็นด่าง คนเป็นลมกี่คนครับ ขณะเดียวกันนักข่าวยังถามคำถามที่ผู้คนเป็นห่วงมากที่สุดด้วย ผู้ช่วยผู้กำกับสูดลมหายใจก่อนจะเอ่ยตัวเลขอันน่าประหลาดใจ 108 คนครับ ผู้ชมตกตะลึง หลังจากกระแอมเบาๆผู้ช่วยผู้กำกับกล่าวแก้ไข ขณะนี้ผู้ชมส่วนมากพ้นขีดอันตรายแล้ว มีผู้ชมบางส่วนที่สภาพร่างกายยังไม่สู้ดีนักจำเป็นต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อไป โชคดีที่เราควบคุมสถานการณ์ได้ ตอนนี้ไม่มีผู้ที่หมดสติรายใหม่แล้ว นักข่าวถึงขั้นลืมถามคำถามต่อไป เป็นลมไป 108 คน เกิดอะไรขึ้น ผ่านไปเนิ่นนานกว่านักข่าวจะตอบสนอง การแสดงแบบไหนที่ทำให้ผู้คนสติหลุดได้ถึงขนาดนั้นคะ ทุกการแสดงครับ ผู้ช่วยผู้กำกับตอบตามสัญชาตญาณ หลังจากนั้นน้ำเสียงของเขาจึงเคร่งขรึมขึ้นมา สถานการณ์โดยละเอียดยังไม่ขอพูดถึง เราต้องรับประกันความปลอดภัยของผู้ชมที่หมดสติก่อนครับ หลังจากการสัมภาษณ์จบลง วิดีโอดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในทันที หลังจากนั้นจึงมีพาดหัวข่าวจากสื่อหลายสำนัก คอนเสิร์ตเซี่ยเนยมีผู้ชมหมดสติมากถึง 108 คน โรงพยาบาลทั้ง 6 แห่งได้ส่งทีมแพทย์ไปช่วยเหลือผู้ชมที่หมดสติในคอนเสิร์ตของเซี่ยเนย ผู้ชมคอนเสิร์ตเซี่ยในเกิดภาวะเลือดเป็นด่างจากการหายใจหมดสติ108ราย คอนเสิร์ตที่บ้าระห่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ผู้ชม100คนเป็นลมจากรายงานของนักข่าวของเราคอนเสิร์ตของเซี่ยใน ชาวเน็ตตกใจมากเมื่อเห็นการรายงานข่าวแบบเรียลไทม์หมดสติ108คนตัวเลขนี้เกินไปหรือเปล่าคอนเสิร์ตซึ่งมีผู้เข้าชมนับแสนคนไม่ใช่ไม่มีราชาราชินีเพลงเคยจัดมาก่อน ต่อให้เป็นสถิติจำนวนผู้ชมซึ่งหมดสติที่ผ่านมาก็ยังห่างไกลจากตัวเลขนี้ใช่ไหมล่ะเป็นเรื่องยากสำหรับนักร้องคนอื่นที่จะทะลุเลข2หลักเซี่ยเนมีเลข3หลักในทันทีเซี่ยเนทำอะไรกันแน่ต้องเป็นการแสดงที่บ้าคลั่งแค่ไหนถึงทำให้ผู้ชมหมดสติได้มากถึงขนาดนี้แม่เจ้าโวยหรือว่าเซี่ยเนร้องเพลงอะไรที่เดือดเดือดปังปังหรือเปล่า ไม่ถึงขั้นนั้นมั้งต่อให้จะเป็นเพลงใหม่ที่สุดยอดแค่ไหนฉันก็คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นที่มีคนเป็นลม108คนละมั้งแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ได้เข้าใจอะไรผิดใครก็ได้บอกผมทีว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นสงสัยจริงๆข้างในเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะเซี่ยเนคงไม่ได้คลอดลูกบนเวทีหรอกนะโอ้โหต้องสนุกสุดเหวี่ยงขนาดไหนตอนนี้ผมเซ็งมากที่ตัวเองไม่ได้กดบัตรฉันแทบจินตนาการได้เลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องน่าทึ่งแค่ไหน ทางการปล่อยวิดีโอคอนเสิร์ตเซี่ยเนมาเร็วๆเถอะนะปล่อยไฮไลท์การแสดงมาเยียวยาความอยากกระหายของฉันหน่อยก็ได้ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวกระหน่ำบน hot search กระหน่ำบนโมเมนต์ผู้คนมากมายเข้าร่วมการสนทนาในครั้งนี้จำนวนผู้หมดสติ108รายเดิมทีตัวเลขนี้กลายเป็นจุดสนใจของการสนทนาในตอนแรกภายหลังจุดสนใจกลับเปลี่ยนไปมุ่งเน้นที่คำถามว่าคอนเสิร์ตของเซี่ยเนมันสุดเหวี่ยงแค่ไหนกันแน่ถึงทำให้ผู้ชมจำนวนมากตื่นเต้นจนหมดสติ ช่วงเวลานี้ทุกคนต่างตั้งตารอทางผู้จัดปล่อยวิดีโอคอนเสิร์ตเร็วสักหน่อย พวกเขาล้วนสงสัยว่าการแสดงแบบใดที่ทำให้ผู้ชมมากมายตื่นเต้นจนหมดสติไป และท่ามกลางความตื่นตระหนกของโลกภายนอกภายในสนามรังนกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาหลินเยวียนให้ความร่วมมือและชี้แนะบนเวทีหลังจากผู้ชมซึ่งหมดสติทั้ง108รายได้รับการทยอยนำตัวออกมาท้ายที่สุดสถานการณ์ก็อยู่ภายใต้การควบคุม การแสดงของหลินเยวียนจึงดำเนินต่อไปได้ในที่สุด โชคดีที่เมื่อถึงตอนนี้คอนเสิร์ตใกล้จะจบลงจริงๆแล้ว การหยุดชะงักนั้นเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวหลินเยวียนยังต้องเดินหน้าต่อไปนี่คือหน้าที่ซึ่งหลินเยวียนต้องรับผิดชอบ ผู้คนนับแสนซื้อบัตรเพื่อเข้าชมคอนเสิร์ตการแสดงไม่มีทางจบลงเพียงเพราะผู้ชมบางส่วนหมดสติ และในเวลานี้ความกระตือรือร้นและเสียงกรี๊ดคล้ายว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ซึ่งผู้ชมหมดสติเลย ถ้ามูนวอล์กถูกลิขิตชะตาให้สั่นสะเทือนโลกทั้งสี่ทิศของเวทีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดปะทุขึ้นมีคนเป็นลมตั้งเยอะแยะการแสดงเมื่อกี้ฉันดูแล้วก็รู้สึกจะเป็นลมเหมือนกันการเต้นเมื่อกี้มันอะไรกันแน่น่ากลัวมากหนึ่งถ้ามูนวอล์กน่ากลัวจริงๆแต่คุณพูดแบบนี้ก็เห็นภาพดีเหมือนกัน เหมือนการเดินบนดวงจันทร์จริงๆถ้ามูนวอล์กนี้สะพรึงมาก ที่น่ากลัวที่สุดคือการเอียง45องศานี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะทำได้ทำไมเซี่ยนายถึงทำได้ล่ะเขาคงไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรอกนะตอนนี้ในสมองของผมมีแต่ความคิดที่ว่าตอนที่เขาเอียงเป็นเอฟเฟกต์ภาพหรือเปล่า ฉันใช้กล้องส่องทางไกลมองไม่ใช่เอฟเฟกต์ภาพแน่ใครบอกว่าเซี่ยนายเต้นไม่ได้นี่มันราชาแห่งการเต้นชัดๆไม่สิเทพแห่งการเต้นนี่คือสิ่งที่เซี่ยนายเรียกว่าได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยแบบเสียงสูงอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ไม่มีใครสงสัยว่าหลินเยวียนเต้นเป็นหรือไม่อีกต่อไป เห็นได้ชัดว่าวิดีโอซึ่งบลูสตาร์ปล่อยมาก่อนหน้านี้เป็นระเบิดควันพรางตา ไม่เพียงผู้ชมเหล่าคนดังในแถวหน้าก็กระซิบกระซาบเช่นกัน เจิ้งจริงมีหน้าละการเต้นถึงออกมาช่วงหลัง เยี่ยจือชิว ถ้าเปิดมาแล้วเต้นเลยคงไม่ต้องฟังเพลงต่อไปกันพอดี ซอยย่าฝานพูด ตอนนี้ในสมองของทุกคนเต็มไปด้วยการแสดงเมื่อกี้นี้ หยางจงหมิงพยักหน้า ที่จริงเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงที่ดีมาก แต่เห็นได้ชัดว่าทุกคนจำได้แค่การเต้น เจียนอี้เอ๋ยอย่างสะท้อนใจ ตอนนี้มาดูชุดของเขาเสื้อเชิ้ตขาวกางเกงดำถุงมือขาวหมวกดำถุงเท้าขาวรองเท้าดำรู้สึกว่าคลาสสิกสุดๆไปเลยละ เฉินจื้ออวี่ตื่นเต้น ดูเท่มาก เจ้าอิงเกอร์ดวงตาเป็นประกาย โดยเฉพาะท่าที่เขาดีดนิ้วแล้วหมุนไปรอบๆ ฉันชอบมากเลยยิ่งไม่ต้องพูดถึงท่าเอียง 45 องศา เขาเหมือนเทพบนเวทีเลยละ ไม่มีใครรู้ว่าสรุปแล้วอาจารย์เซี่ยนายทำได้ยังไง ไม่เห็นมีหมุดบนเวทีเลย อัญประกาศคู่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  ความตกตะลึงหลังจากประกาศคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นระเบิดปรมาณูลูกใหญ่อย่างแท้จริง และท่ามกลางอารมณ์ที่หลากหลายของแต่ละฝ่าย ไม่มีใครสังเกตเห็นด้วยซ้ำว่าเซี่ยนายได้เริ่มต้นการแสดงชุดใหม่แล้ว 1. น่ากลัวมากเป็นการเล่นมุกคำพ้องเสียงจากต้นฉบับ ระหว่างคำว่าไทไข่งอปู้น่ากลัวมาก และไทคงปู้มูนวอล์ก